นี่วันที่ 16 พฤษภาคม 2558 นะครับ เราได้มาเยี่ยมชมปราสาท ยายเหงานะครับ ที่ บ้านโทนทรายอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ สำหรับปราสาท บ้านปราสาทยายเหงานะครับ เชื่อว่าสร้างในพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับ เป็นศิลปะแบบ พระนครนะครับ นครวัดนะครับ โดย เป็นที่เคารพสักการะของ เทพเจ้าตามศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ซึ่งเราจะเห็น ซุ้มประตูโคปุระนะครับ มี ลวดลายการแกะสลักเหมือนทั่วไปของภาคอีสาน แล้วก็จะมีทับหลังนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะ ยังไม่สร้างยังไม่เสร็จนะครับ ที่เรานั่งอยู่นะครับ ก็คือทับหลังที่จะสร้างทับหลัง นะครับบริเวณฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเห็นไกลๆก็คือ ซุ้มดอกบัวนะครับ ยอดปราสาท ที่มีการตั้งไว้นะ ซุ้มบัวยอดปราสาทแล้วก็มี ร่องรอยศิลาแลง นะครับ กระจายอยู่ แล้วก็อิฐปูนต่างๆนะครับ ที่ใช้ข้างปราสาทนะ กระจายอยู่ทั่วอาณาบริเวณนะ ก็มองภาพไม่ออกเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าสมมติสร้างเสร็จ ปราสาทจะเป็นยังไงนะครับ ตามความเชื่อนะครับ ปราสาทยายเหงาก็คือมีการสร้าง ปราสาทไม่เสร็จนะครับ อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม นะครับแต่ที่น่าแปลกใจนะครับ มันจะมีตรงด้านหลังของปราสาทนะเราจะเห็น ศิลปะแบบทวารวดีนะครับ เป็นสีมา เป็นใบสีมา ซึ่งมาปักอยู่นะซึ่งมันค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับ หลักฐานหรือว่า ความเป็นจริงของปราสาทนะ ว่าทำไมมีการทับซ้อนของ วัฒนธรรม ที่นี่นะ ที่นี่อาจจะมีศิลาจารึกนะครับ แต่เนื่องจากด้วยกาลเวลา เลยทำให้จารึกเลือนหายไป เราเดินเข้ามาในตัวปราสาท ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ซุ้มประตูนะด้านนอกนะครับผมเห็นที่เป็นแท่นบูชาศิวลึงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตั้งไว้ที่ไหน ก็จะมีที่วางนะครับ วัตถุโบราณแถว บริเวณนี้นะครับ ได้รับการบูรณะขึ้นมานะครับ จาก การพังทลายมาหลายหลายปีนะทางกรมศิลปากรก็ได้บูรณะขึ้นมา ให้คงสภาพสวยงาม นะจะเห็นซุ้มประตูที่นี่นะฮะ เป็นร่องรอยซุ้มประตู ซึ่งพังลงไปนะ ด้านในนะครับ ก็จะมี ลักษณะใบสีมา มีคนเพิ่งเอาของมาวางนะครับ ในข้างบน ค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็เป็นอีกปราสาทหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะแปลกตานะครับ ก็คือสร้างด้วยอิฐถือปูน นะครับ เกือบทั้งหลังนะครับ ตรงนี้ก็แปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงนี้รูปคล้ายกับ สิงห์นะครับ ซึ่งเหลืออยู่หน้าเดียว นะครับ ค่อนข้างที่จะ ถ้าสิงห์เต็มตัวนะครับ จะเป็นรูปสิงห์ จะสวยแต่ก็แปลกที่ว่าทำไมมีแค่ครึ่งเดียว นะครับอีกครึ่งหนึ่งหายไปแบบน่าเสียดาย อีกด้านหนึ่ง ก็จะมี แท่นบูชาศิวลึงนะครับ ก็จะมีคนเอาเหรียญเอาอะไรมาวางไว้นะ ด้านบนก็โปร่ง ก็เป็นอีกปราสาทหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ ก็ตรงนี้นะครับ น่าจะเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์มากกว่าที่จะมาวางไว้ตรงนี้นะ เพราะเป็นรูปเศียรคล้ายสิงห์นะฮะ มีแค่ส่วนเดียวคือส่วนหน้าเบื้องขวา ด้านบนนะครับเป็น โบกอิฐถือปูนนะครับแล้วก็ ฝีสลักลวดลายพญานาค บนซุ้มประตูเรือนแก้วนะ บนซุ้มประตู ถ้าเดิมๆนะของจะสวยงามขนาดไหน นะครับ ก็ค่อนข้างจะแปลกที่ใช้อิฐทั้งหมดเลยนะ อิฐเกือบ 80% แล้วก็พื้นเป็นศิลาแลง ก็ภาวนาให้ รูปสิงห์อีกด้านหนึ่งที่เหลืออยู่นะฮะอยู่นานที่สุดก็แล้วกันนะอย่าให้ใครมาขโมยหรือทำลายลงไปอีก ก็จากการเที่ยวปราสาทบริเวณนี้นะครับ จะเห็นว่ารูปสิงห์นั้น จะค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ไม่ค่อยมีนะก็จะมาเจอที่ปราสาทยายเหงา แต่เหลือแค่ครึ่งเดียวนะแสดงว่าปราสาทนี้ต้องเป็นปราสาทที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ แบบนี้ต้องเป็นคนที่มีบารมีมาสร้างไว้นะ แต่ว่าด้วยเหตุผลการใดที่ว่าไม่สามารถสร้างเสร็จ หรือว่าสร้างเสร็จอาจจะไม่สภาพไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวเราไปดูที่บริเวณรอบข้างดู นะครับ บริเวณต้นไม้ต่างๆที่เราเห็นเป็นเนินเป็นเนินอยู่นะฮะก็จะมีเศษอิฐกองทรายอยู่ อาจจะเกิดจากการบูรณะก็ได้นะครับตอนนี้ไม่ทราบเพราะอะไรนะครับ เป็นการบูรณะไว้ แล้วก็เอาของมารวมๆกัน เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้ว ก็ท่านใดมีโอกาสนะครับ มาเยี่ยมชมปราสาทยายเหงานะครับ ที่บ้านพลโทนชัย อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ อาจจะได้ความรู้ใหม่ๆนะครับ ประตูลงก็ค่อนข้างจะชัน โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นฐาน ปราสาทอีกอย่างหนึ่งนะ ที่วาง ของ ฐานปราสาทนะครับ บนพื้นศิลาแลงครับ นี่นะครับใบเสมาที่ผมพูดถึงครับ เพราะว่าปกตินั้นเราจะไม่ค่อยเห็น การสร้าง ใบเสมา ในดินแดนของ ความเชื่อศาสนาฮินดู นอกจากมีการเปลี่ยนศาสนา นะครับ ถ้าผมพูด วิเคราะห์ไม่ผิดนะครับ ตัวนี้คือใบสีมาที่รูปลักษณ์ลายลักษณะ คล้ายกับศิลปะทวารวดี นะครับ มีทรงยอดแหลม โอเคครับ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสนะครับ เราจะพาท่านเที่ยวชม บริเวณปราสาทในเขต จังหวัดสุรินทร์เพิ่มเติมนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ